เฉียวจิงอวินเดินเข้าไปเทน้ำล้างมือในลานบ้านเองตั้งแต่ก่อนสามแม่ลูกย้ายมาที่นี่ในลานบ้านก็มีบ่อน้ำบ่อหนึ่งอยู่ก่อนแล้วเด็กๆจึงรู้ว่าจะตักน้ำจากในบ่ออย่างไรแต่เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันเฉียวเวยจึงปิดปากบ่อไว้ยามปกติจะให้พวกเขาใช้น้ำจากในโอ่งแทน สองพี่น้องล้างมือเสร็จก็เข้าไปทานอาหารในบ้าน เฉียวเวยทำกับข้าวสี่อย่างน้ำแกงหนึ่งชามได้แก่ไข่ผัดพริกหยวกหมูสามชั้นน้ำแดงใส่หูหลัวปัวมันฝรั่งเส้นผัดแห้งผัดผักกาดขาวน้ำแกงวุ้นเส้นเนื้อแพะแล้วบนเตาก็นึ่งขนมเหนียวถั่วแดงไว้อีกหนึ่งเข่ง ป้าหลัวไม่เคยชิมอาหารฝีมือเสี่ยวเฉียวมาก่อนแต่มองสีสันของอาหารแล้วรู้สึกว่าไม่ธรรมดา นางคีบมันฝรั่งเส้นผัดแห้งขึ้นมาหนึ่งคำนี่คืออะไร เฉียวเวยยิ้มมันฝรั่ง มันฝรั่งก็ทำเช่นนี้ได้หรือป้าหลัวกัดเข้าปากรสเผ็ดชาซาบซ่านเต็มปากมันแต่ไม่เลี่ยนหวานติดปลายลิ้นรสชาติไม่เลวหลังจากนั้นนางก็ลองไล่ชิมไข่หมูสามชั้นน้ำแดงและผักกาดขาวยิ่งกินก็ยิ่งตกตะลึงเมื่อได้ดื่มน้ำแกงวุ้นเส้นเนื้อแพะสีหน้าตกตะลึงนั่นก็เก็บกลั้นไว้ไม่อยู่อีกต่อไปเสี่ยวเฉียวฝีมือทำอาหารของเจ้าใช้ได้เลยนี่ เฉียวเวยยิ้มอย่างสงวนท่าทีแค่พอไปวัดไปวาได้บ้างข้าทำอาหารตั้งแต่เล็ก ทำอาหารตั้งแต่เล็กหรือป้าหลัวเหมือนจะนึกบางอย่างขึ้นได้แล้วเอ่ยด้วยท่าทางประหลาดใจตอนเจ้าเพิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแม้แต่ล้างผักยังทำไม่เป็น แม้แต่ล้างผักยังทำไม่เป็นเจ้าของร่างเป็นคุณหนูที่ถูกเลี้ยงมาอย่างประคบประงมหรืออย่างไรเฉียวเวยยิ้มโดยไม่แสดงสีหน้าอันใดหลังจากตั้งครรภ์ก็ไม่ได้ทำแล้วจึงไม่คุ้นเคยอยู่บ้าง2 ปีนี้เพิ่งรื้อฟื้นกลับมาได้ ป้าหลัวไม่ติดใจสงสัยอันใดอีก นางทานอาหารมื้อนี้กับเฉียวเวยอย่างเบิกบานใจเฉียวเวยเพิ่งเคยลองทำน้ำแกงวุ้นเส้นเนื้อแพะแต่เด็กๆบอกว่าอร่อยกว่าที่กินในตัวเมืองเสียอีกป้าหลัวก็คิดเช่นนั้นเสี่ยวเฉียวของนางไม่อวดตัว แต่ทำอาหารได้ยอดเยี่ยมปานนี้เชียว หลังอาหารเฉียวยกขนมเหนียวถั่วแดงออกมาเด็กๆรักของหวานที่นางทำเป็นที่สุด แม้แต่สัตว์กินเนื้ออย่างเจ้าเพียงพรหิมะตัวน้อยก็ชื่นชอบยิ่งนักอุ้งมือสามข้างยื่นมาที่ถาดอย่างรวดเร็ว ความจริงป้าหลัวทานไม่ลงแล้วแต่ขนมเหนียวนั่นทำเป็นรูปกระต่ายขาวตัวน้อยน่ารักยิ่งนักจริงๆนางอดไม่ไหวจึงทานลงไปหนึ่งชิ้นแล้วก็อีกชิ้นจากนั้นก็อีกชิ้นทานจนสุดท้ายตนเองรู้สึกเขิน นางไม่ใช่คนตะกละเสียหน่อยเหตุใดมาที่บ้านเสี่ยวเฉียวแล้วทำตัวเหมือนไม่ได้กินข้าวมา800 ปีเสียเล่า หลังทานอาหารเด็กๆกับเพียงพรหิมะตัวน้อยก็ออกไปเล่นในลานบ้านป้าหลัวอยู่ช่วยเฉียวเวยเก็บกวาดห้องครัวแล้วถือโอกาสคุยเรื่องการหาเลี้ยงชีพหลังจากนี้เจ้าคิดจะทำงานอะไรทำนาตลอดไปก็คง เฉียวเวยขัดชามไปพลางก็เอ่ยไปด้วยข้าจะทำนาต่อหากอากาศดีก็จะขึ้นเขาไปลองล่าสัตว์ เจ้าดูเจ้าสิข้าเคยบอกว่าอะไรฮือห้ามเจ้าขึ้นเขาคนเดียวอีกป้าหลัวถลึงตามองเฉียวเวยแล้วเอ่ยว่าข้าช่วยคิดหาวิธีให้เจ้าแล้วไม่รู้เจ้าจะเห็นด้วยหรือไม่ เฉียวเวยหัวเราะนุ่มนวลเชิญแม่บุญธรรมพูด ป้าหลัวรับชามที่เฉียวเวยขัดแล้วใช้ผ้าฝ้ายสะอาดเช็ดอย่างถี่ถ้วนครั้งก่อนข้ากินขนมหัวไชเท้าที่เจ้าให้แล้วคิดว่าฝีมือทำอาหารของเจ้ายอดเยี่ยม เจ้าเห็นตลาดนัดแล้วสินะเจ้าคิดว่าของที่ตัวเองทำเทียบกับของพวกนางแล้วเป็นอย่างไร เฉียวเวยคิดครู่หนึ่งทั้งสีกลิ่นรสชาติน่าจะดีกว่าเล็กน้อย ป้าหลัวเหล่มองเล็กน้อยหรือเจ้าให้เกียรติพวกเขามากไปแล้ว เฉียวเวยถูกชมจนเขินมุมปากยกโค้งขึ้นแม่บุญธรรมหมายความว่าของที่ข้าทำนำไปขายได้ ป้าหลัวพยักหน้า ความจริงแล้วเฉียวเวยก็คิดว่านี่เป็นหนทางหนึ่งทำนารายได้ไม่พอกับรายจ่ายย่อมไม่อยู่ในรายการงานที่ทำเพื่อหาเลี้ยงตัวการล่าสัตว์พอสร้างรายรับได้ส่วนหนึ่งแต่ความไม่แน่นอนสูงเกินไปไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะล่าสัตว์ได้ ความจริงแล้วนางต้องการรายได้ที่มั่นคงสักทาง เฉียวเวยเป็นคนลงมือฉับไวเรื่องที่เพิ่งคุยกันเมื่อวานเย็นเช้าวันรุ่งขึ้นนางก็ลงมือทำจนได้ของมาแล้วเพราะวัตถุดิบที่ซื้อจากในเมืองครั้งก่อนมีจำกัด นางจึงทำเพียงขนมเหนียวถั่วแดงกับไชเท้าทอดขนมหัวไชเท้าไม่ได้ทำไว้ขายแต่ให้ตนเองกับลูกๆกิน ฟ้าเพิ่งสว่างนางก็ถือถาดขนมสองถาดลงจากเขาไปพร้อมเด็กๆเด็กๆรักวันที่ได้ตระเวนไปทั่วกับมารดาเช่นนี้ที่สุดก่อนหน้านี้มารดามักจะเก็บตัวอยู่ในบ้านนอกจากทำนาก็ไม่ลงจากเขาแม้แต่น้อยเวลาเกินกว่าครึ่งของพวกเขาจึงต้องอยู่ในลานบ้านจนรู้สึกเหงาอยู่บ่อยครั้งต่อมาแม้จะลงเขามาได้ทว่าความรู้สึกย่อมไม่เหมือนกับได้ลงจากเขาพร้อมมารดา ป้าหลัวไปด้วยกันเป็นเพื่อนเฉียวเวยพวกเขานั่งรถม้าของตาเฒ่าซวนจื่อเช่นเดิม ตอนนี้เฉียวเวยเป็นบุตรสาวของป้าหลัวแล้วย่อมนับเป็นคนในหมู่บ้านของตนตาเฒ่าซวนจื่อจึงคิดราคาถูกกว่าเมื่อวานสักหน่อยคนหนึ่งราคา10 e 8ส่วนเด็กน้อยทั้งสองไม่คิดเงิน ทั้งสี่คนไม่ได้ไปที่ตลาดนัดแผงร้านค้าที่นั่นมีแต่เช่ารายเดือนรายฤดูหรือรายปีไม่มีที่ว่างเหลือให้เฉียวเวยเฉียวเวยจึงมายังจุดที่ทานอาหารกลางวันเมื่อวานจำนวนคนที่เดินผ่านไปมาที่นี่ก็ไม่เลวที่ตั้งร้านยังเก็บค่าเช่ารายวัน1วัน20 e 8เฉียวเวยจ่ายเงินค่าเช่าแล้วช่วยกันยกโต๊ะตัวเล็กกับม้านั่งตัวน้อยออกมาตั้งกับป้าหลัว เด็กน้อยสองคนเป็นเด็กดีนั่งอยู่ด้านหลังไม่เอะอะไม่โวยวายรู้ความจนชวนให้คนปวดใจ ขนมที่เฉียวเวยทำทั้งงดงามทั้งแปลกใหม่ไม่นานก็ดึงดูดให้คนผ่านไปมาหยุดดูเฉียวเวยไม่ตระหนี่ทีเหนียวตัดขนมเหนียวถั่วแดงเป็นแผ่นให้ทุกคนได้ลองชิม เริ่มแรกทุกคนรู้สึกว่ากระต่ายน้อยสีขาวโพลนเหล่านี้น่ารักน่าชังเท่านั้น แต่เมื่อกินเข้าไปจึงพบว่าความจริงแล้วพวกมันอร่อยมากราคาก็ไม่แพง 3 e 8ต่อ1ชิ้น 5 e 8ได้2ชิ้นหากซื้อ10ชิ้นยังแถมให้1ชิ้นด้วย ของดีคุ้มราคาเช่นนี้ขายไม่ออกย่อมไม่มีเหตุผล ท่านป้าคนหนึ่งล้วงเงิน 5 e 8ออกมาเอามา2ชิ้น ข้าก็เอา2ชิ้น4ชิ้น10ชิ้น ป้าหลัวเก็บเงินจนตาลายเฉียวเวยใช้ใบขนมเหนียวถั่วแดงทีละห่อใครต้องการเท่าไรก็ใส่ให้เท่านั้น นางจดจำได้ไม่ผิดพลาดแม้แต่น้อย ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วยามขนมหวาน2ตะกร้าก็ถูกแย่งชิงไปได้พอประมาณ วันพรุ่งนี้พวกเจ้ายังมาอีกหรือไม่หญิงสาวที่ซื้อขนมเหนียวคนหนึ่งกินไปก็ถามไปด้วย เฉียวเวยพยักหน้ามาเจ้ากะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะมาอีกหญิงสาวชอบขนมหวานที่เฉียวเวยทำมาก เฉียวเวยยิ้มน้อยๆขอบคุณเจ้าค่ะ หญิงสาวเดินจากไปป้าหลัวใช้แขนเสื้อเช็ดเหงื่อบนหน้าผากกลางหน้าหนาวเพียงคอยเก็บเงินยังเหงื่อออกทั้งตัว กิจการนี้ไปได้ดีกว่าที่นางคาดไว้เสี่ยวเวยยังเหลืออีกเท่าไหร่ เฉียวเวยเปิดตะกร้าดูเหลือ5ชิ้นสุดท้ายแล้ว นางกลัวว่าจะขายไม่ออกจึงทำมาเพียง50ชิ้นแต่เพิ่งผ่านไปเพียงหนึ่งเคอก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วรวดเร็วผิดจากที่นางคาดไว้อยู่บ้างดูท่าหมากตานี้จะเดินถูกแล้ว นางหันไปมองเจ้าซาลาเปาเปาน้อยทั้งสองที่อยู่ด้านหลังทั้งสองคนกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งน้อยถือตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งเล่นอยู่กับเพียงพรหิมะตัวจ้อยเป็นเด็กดียิ่งนักทันใดนั้นเฉียวเวยก็หัวใจอ่อนยวบถือเงิน6 อี 8เดินออกจากร้านไป เมื่อกลับมาในมือนางก็มีถังหูลู่เพิ่มมา3ไม้บุตรชายไม้หนึ่งบุตรสาวไม้หนึ่งเพียงพรหิมะไม้หนึ่ง เด็กสองคนสัตว์หนึ่งตัวได้ถังหูลู่ไปก็ดีใจยิ่งนักเฉียวว่างซูเขย่งปลายเท้ากอดคอเฉียวเวยแล้วดึงเฉียวเวยลงมาหอมหนึ่งทีขอบคุณเจ้ากะท่านแม่ เฉียวเวยยกมุมปากจนยกโค้งหลังจากนี้ชอบอะไรอยากกินอะไรบอกแม่ได้ทุกอย่าง เฉียวว่างซูพยักหน้าลิ้นน้อยเลียถังหูลู่ไม้โตสีแดงสดอันฉ่ำวาวหวานจริง เฉียวจิงอวินเลียอย่างเคอะเขินเหนียมอายกว่าน้องสาวเล็กน้อย เพียงพรหิมะตัวน้อยกอดไม้เอาไว้แล้วกัดอย่างตะกรุมตะกรามเสียงดังกร่วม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  รถม้าหรูหราคันหนึ่งจอดที่เหลาสุราฝั่งตรงข้ามสตรีสวมอาภรณ์สีสันสดใสคนหนึ่งเดินลงมาจากรถม้านางสวมเสื้อคลุมไร้กระดุมทำจากผ้าแพรกู่เซียงหนึ่งซึ่งเป็นรองเพียงผ้าแพรต่วนของไหโจเส้นผมหวีจนมันเงาปักปิ่นเงินประดับหยกสองเล่มมือเรียวยาวของนางถือผ้าเช็ดหน้าสีเขียวอ่อนผืนหนึ่งท่วงท่าสง่างามหยิ่งยโสข้างกายนางมีแม่นางหน้าตาเกลี้ยงเกลาคนหนึ่งติดตามมาด้วย มองปราดเดียวก็ทราบว่าทั้งสองคนเป็นหญิงรับใช้กับสาวใช้จากครอบครัวร่ำรวยในเมืองน้อยครั้งนักจะเห็นคนมีหน้ามีตาเช่นนี้ทุกคนจึงเลื่อนสายตาไปจับจ้องทั้งสองคนอย่างสงสัยใคร่รู้และยำเกรง เมื่อวันเฉียวเวยได้พบข้ารับใช้ที่สูงศักดิ์จนพรรณนาไม่ถูกมาแล้ว เมื่อเห็นสองคนตรงหน้าจึงไม่รู้สึกแตกตื่นเท่าใดนักทว่าไม่นานทั้งสองคนก็เดินมาทางเฉียวเวย สาวใช้ชี้ขนมหวานบนแผงฝังมาท่านดูกระต่ายน้อยสิ น่ารักจริงเชียว หญิงรับใช้ที่ถูกเรียกว่าฝังมาหยุดก้าวเท้าอย่างไม่ใส่ใจแล้วเหล่ตามองของข้างถนนสกปรกยิ่งนักเจ้าเข้าจวนมานานเท่าใดแล้วทำไมยังทำตัวเหมือนไม่เคยเห็นโลกอีก สาวใช้แลบลิ้นใส่ หนังตาเฉียวเวยไม่กระตุกแม้แต่น้อยคล้ายไม่ได้ยินคำพูดของพวกนาง ฝังมาส่งเสียงอืมอย่างยอมตามใจแล้วพูดว่าช่างเถิดเจ้าชอบก็ซื้ออย่าให้คุณหนูเห็นก็พอ สาวใช้เปิดถุงเงินอย่างดีอกดีใจชิ้นละเท่าไหร่ เฉียวเวยตอบว่า1ชิ้น3 e 8 2ชิ้น5 e 8เหลืออยู่5ชิ้นสุดท้ายแล้วหากแม่นางไม่นึกดูแคลนค่าขายให้เจ้า10 e 8ก็แล้วกัน ไม่นึกดูแคลนสี่คำนี้พูดโดยใช้เล่ห์เหลี่ยมนางเป็นสาวใช้แต่ไหนแต่ไรผู้อื่นล้วนดูแคลนนางมีโอกาสให้นางดูแคลนหรือไม่ดูแคลนผู้อื่นเสียที่ไหนแม้จะเป็นเพียงสินค้าชิ้นหนึ่งก็เพียงพอทำให้นางเบิกบานใจแล้ว นางล้วงเงิน10 e 8ออกมาอย่างไม่ลังเลสักนิดค่าเหมาหมด ป้าหลัวรับเงินมาเฉียวเวยหยิบใบไผ่ขึ้นมาพับเป็นกระทงน้อยอย่างชำนิชำนาญจากนั้นใส่กระต่ายจิ๋วสีขาว5ชิ้นเข้าไปอย่างเบามือ สาวใช้เบิกตาโตมือเจ้าคล่องแคล่วนักเชียว เฉียวเวยยกมุมปากแต่ไม่พูดอันใดแล้วยื่นขนมหวานให้นาง ฝังมามาอดไม่ไหวกลอกตาใส่สาวใช้เสียทีหนึ่งคราวนี้ไปได้แล้วกระมังข้าบอกเจ้าไว้เลยนะหากเจ้ากินเข้าไปแล้วท้องเสียอย่าได้มาร้องให้กับข้า สาวใช้ยิ้มประจบไม่มีทางฝังมามาวางใจเถิด ทั้งสองคนคล้องแขนเดินจากไปขณะที่กำลังจะเดินเลยไปอยู่แล้วสาวใช้ก็เหลือบไปเห็นเพียงพรหิมะตัวจ้อยที่กัดถังหูลู่สุดกำลังอยู่ด้านหลังร้านดวงตาเป็นประกายทันทีโอ๊ะฝังมามาท่านดูสุนัขน้อยตัวนั้นน่ารักนัก เพียงพรบางตัวที่ถูกมองเป็นสุนัขครั้งที่นับไม่ถ้วนกลอกตา ฝังมามาหันไปมองเสี่ยวไปใบหน้าปรากฏสีหน้าประหลาดใจแวบหนึ่งเพียงพรหิมะหรือ เฉียวเวยแววตาไหววูบ เพียงพรหิมะตัวจ้อยไม่แม้แต่จะมองฝังมามา มันยังคงกัดแทะถังหูลู่ในกรงเล็บต่อไป คุณหนูของตนอยากได้เพียงพรหิมสักตัวมาตลอดแต่ไม่เคยเจอตัวที่เหมาะสมเพียงพรตัวนี้ไม่เพียงสวยแต่ยังฟังภาษาคนรู้เรื่องหากมอบให้คุณหนูย่อมดียิ่งนักฝังมามามองไปทางเฉียวเวยที่กำลังเก็บร้านอยู่เพียงพรหิมะตัวนั้นขายอย่างไร หนังตาเฉียวเวยไม่กระตุกสักนิดไม่ขาย ฝังมามาหัวเราะหยันคนเช่นนี้นางพบเจอมามาก เริ่มแรกก็บอกไม่ขายขายแต่ก็ทำเพื่อเรียกราคาเท่านั้น20ตำลึงเงิน เฉียวเวยร้องเห่อออกมาคำหนึ่งสวีต้าจ้วงเคยบอกว่าเสี่ยวไปมีค่าเสียยิ่งกว่าเสือเสือยังขายได้ตั้ง30ตำลึงหญิงรับใช้ผู้นี้กลับเสนอมาแค่20ตำลึงหรือ ฝังมามารับรู้ความดูแคลนของเฉียวเวยคิ้วจึงขมวดเข้าหากัน30ตำลึงเล่า เฉียวเวยไม่ตอบสักคำ50เฉียวเวยยังไม่สนใจนาง ฝังมามาตะเบงเสียงเจ้าต้องการ100ตำลึงหรืออย่างไร เฉียวเวยพับผ้าปูโต๊ะเก็บเข้าไปในตะกร้าข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ขาย ฝังมามากัดฟันเจ้าบอกราคามา มือที่ถือตะกร้าของเฉียวเวยชะงักจะให้ข้าบอกราคาจริงหรือ เจ้าว่ามา เฉียวเวยชูนิ้วชี้ขึ้นมา ฝังมามขมวดคิ้ว100ตำลึงหรือ เฉียวเวยสายนิ้วชี้ไปมา 1,000 ตำลึงหรือไร นางสายนิ้วชี้อีกครั้ง 10,000 หรือฝังมามาตกใจจนถอยหลังไปหลายก้าว อืมทองนะเฉียวเวยยิ้มบางๆเจ้าซื้อไหวหรือไม่เล่า ฝังมามาสีหน้าเปลี่ยนไปทันใดเจ้าจงใจล้อข้าใช่หรือไม่เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร เฉียวเวยเอ่ยอย่างสบายสบายข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นใครอยากซื้อเพียงพรของข้าก็เอา10,000ตำลึงทองมามิเช่นนั้นก็ไม่ต้องมาคุยกัน เพียงพ่อนพันไหนมีค่ามากมายปานนั้นนี่แสดงชัดว่าไม่ต้องการขายฝังมามาถลึงตาใส่เฉียวเวยอย่างอับอายและขุ่นเคืองคุณหนูของนางเป็นผู้สูงศักดิ์ระดับใดในฐานะแม่นมของคุณหนูนางก็มีคนล้อมหน้าล้อมหลังด้วยเคยต้องเก็บกลั้นความไม่พอใจเช่นนี้เมื่อไร นางยกฝ่ามือขึ้นตบใส่เฉียวเวยทันที โอ้ยป้าหลัวเห็นท่าไม่ดีจึงโถมเข้ามากอดเฉียวเวยไว้ฝ่ามือนั้นจึงฟาดลงบนหน้าของนางอย่างจัง ใบหน้าของป้าหลัวปรากฏรอยสีแดงก่ำในทันใดเสียงดังลั่นจนเด็กๆตกใจทำถังหูลู่หลุดมือ แววตาของเฉียวเวยเย็นชาพูดไม่เข้าหูคำเดียวก็ตบตีคนแล้วยังทำให้ลูกน้อยผู้บริสุทธิ์สองคนของนางตกใจอีก นางวางตะกร้าที่เก็บของเรียบร้อยแล้วลงบนพื้นจากนั้นเอื้อมมือข้ามโต๊ะตัวน้อยที่ใช้ตั้งร้านไปจับหัวไหล่ของฝังมามาเบาๆฝังมามากวาดสายตามองมือบนหัวไหล่ของตนอย่างดูแคลนแล้วไล่สายตาตามท่อนแขนเมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่เสมือนมีสายธารถามคู่นั้นของเฉียวเวยทันใดนั้นหัวใจก็กระตุก เจ้าคิดจะทำอันใดฝังมามาถามเสียงดุดัน เฉียวเวยเอ่ยอย่างไม่รีบร้อนเจ้าตบแม่ของข้าเจ้าว่าข้าคิดจะทำอันใดเล่า เดิมที่ฝังมามาไม่ได้ต้องการจะตบป้าหลัวผู้ที่นางเล็งคือเฉียวเวยแต่นางคิดไม่ถึงว่าป้าหลัวจะโถมเข้ามาอย่างไม่สนใจตนเองแล้วรับหนึ่งฝ่ามือนั้นแทนเฉียวเวย นางใช้อำนาจบาตรใหญ่ในจวนจนเคยตัวจึงไม่เห็นร้านค้าเล็กๆเหล่านี้อยู่ในสายตาตบผิดแล้วอย่างไรคนพวกนี้ไม่ยอมทนรับแต่โดยดีได้หรือ นางขบคิดในใจจบก็เชิดคางขึ้นแล้วเอ่ยอย่างโอหังคนที่ข้าจะตบคือเจ้าใครใช้ให้นางเอาตัวเองเข้ามาขวาง เฉียวเวยจ้องนางเขม็งไม่แม้แต่จะกระพริบตาตบคนไม่ขอโทษสักคำแล้วยังจะทำตัวโอหังเช่นนี้อีกดีมากดีมากหากเป็นเช่นนี้ข้าก็จะไม่บีบให้เจ้าขอโทษแม่ข้าแล้ว ตอนฝังมามาได้ยินคำว่าดีมากสองคำนั้นหัวใจยังกระตุกอยู่พักหนึ่งแต่เมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายหัวใจที่ขึ้นมาจุกที่คอของฝังมามาก็กลับไปอยู่ในอกอย่างสงบนางก็ว่าแล้วร้านค้าแผงเล็กๆที่ไร้ชื่อเช่นนี้จะกล้ามีเรื่องกับคนชั้นสูงเช่นนางหรือ ฝังมามาตะคอกเบาๆเอามือสกปรกของเจ้าออกไปแล้วก็ส่งเพียงพรหิมะตัวนั้นมาให้ข้าข้าจะให้อภัยที่พวกเจ้าล่วงเกิน เจ้าตบแม่ข้าแต่กลับมาใส่ร้ายว่าพวกข้าล่วงเกินแล้วยังจะมายึดสัตว์เลี้ยงของข้าอีกเฉียวเวยมองนางด้วยแววตาเรียบเฉยช่างหน้าไม่อาย สิ้นเสียงของนางฝังมามายังไม่ทันตามทันว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นก็ได้ยินเสียงดังกรอบคล้ายกับมีบางสิ่งแตกแทบจะในเวลาเดียวกันนั้นความเจ็บแปลบก็แล่นมาจากแขนขวานางร้องเสียงดังอย่างตื่นตระหนก สาวใช้ตกใจจนหน้าถอดสีฝังมามา ฝังมามาล้มลงไปบนพื้นแขนขวาปวดจนนางลุกไม่ขึ้น นางร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดดึงให้คนที่เดินผ่านไปมาล้อมเข้ามามุงอย่างรวดเร็ว จะว่าไปแล้วทุกสิ่งก็ล้วนเป็นนางก่อเรื่องเองผู้ที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอดไม่มีผู้ใดเวทนานางสักคน กลับเป็นป้าหลัวที่กลัวว่าเรื่องราวจะใหญ่โตนางจึงถามเฉียวเวยเสียงเบานางเป็นอะไรจะไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ เฉียวเวยเอ่ยอย่างนิ่งสงบหัวไหล่หลุดข้างเดียวเท่านั้นไม่ตายหรอก ไม่ตายก็จริงอยู่แต่สำหรับแม่นมของตระกูลชั้นสูงที่อยู่ดีกินดีคนหนึ่งความเจ็บปวดเช่นนี้คงยากจะทานทนยิ่งกว่าสังหารนางเสียอีก เกิดอันใดขึ้น เสียงสดใสอ่อนหวานดุจเสียงนกขมิ้นดังขึ้นด้านหลังกลุ่มคนคนเดินถนนตกตะลึงแหวกทางให้อย่างพร้อมเพรียงสาวน้อยผู้สวมกระโปรงคาดเอวสีเหลืองอ่อนเดินเยื้องย่างเข้ามาเรือนร่างนางอ่อนชอนอ้อนแอนองคาพยพบนใบนั่งดามเกล้ามวยผมทรงก้นหอยปักปิ่นเงินประดับหยกสีชมพูเล่มหนึ่งทั้งร่างดูนุ่มนิ่มมีน้ำนวลยิ่งนักใบหน้าลำคอมือผิวทุกส่วนที่เผยออกมาข้างนอกขาวละมุนจนมิอาจพรรณนาราวกับว่าเพียงเป่าลมใส่ก็ช้ำในเมืองยากจนแห่งนี้การที่สตรีสาวรูปโฉมดุจนางสวรรค์เช่นนี้มาเยือนเทียบได้กับเทพธิดาฉางเอ๋อเสด็จลงมาจากวังจันทราฝูงชนที่วินาทีก่อนหน้ายังเอะเจียวเวลานี้เงียบกริบในทันใด บนร่างนางมีกลิ่นแป้งหอมชวนดมดอมสายลมโชยหอบหนึ่งทั่วบริเวณล้วนถูกย้อมด้วยกลิ่นหอมละมุน นางเดินมาหยุดยืนตรงหน้าเฉียวเวยมิทราบว่าแม่นมคนสนิทของข้าล่วงเกินฮูหยินเช่นไรฮูหยินจึงบันดาลโทสะเช่นนี้ เจ้าถามนางสิเฉียวเวยเอ่ย หญิงสาวหันไปมองฝังมามาฝังมามาอยากจะฟ้องเจ้าคนชั้นต่ำคนนี้ต่อหน้าคุณหนูยิ่งนักแต่จนปัญญาที่นางเจ็บจนพูดไม่ออกสาวใช้จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณหนูฟังแทน หญิงสาวฟังจบจึงพยักหน้าอย่างสง่าสงามแล้วเอ่ยกับเฉียวเวยว่าแม่นมคนสนิทของข้าหยาบคายกับท่านก่อนตัวข้าขอขมาแม่นางแทนนางตรงนี้ การกระทำอันยุติธรรมไม่เข้าข้างฝ่ายตนของนางได้รับเสียงชื่นชมจากรอบด้าน เฉียวเวยกลับมองนางด้วยสายตาแปลกพิกลเจ้าบอกว่านางหยาบคายก่อนก็หมายความว่าหลังจากนั้นข้าเป็นฝ่ายล่วงเกินสิเจ้าขอขมาข้าถ้าเช่นนั้นข้าก็สมควรขอขมานางด้วยแต่น่าเสียดายนักข้าไม่คิดจะทำเช่นนั้น ดวงหน้างามสง่าของหญิงสาวชะงักไปวูบหนึ่ง เฉียวเวยอย่างนิ่งสงบผิดถูกข้ารู้อยู่แก่ใจมิจำเป็นต้องสนสายตาผู้อื่นข้าจะไม่ยอมรับคำขออภัยที่ข้าไม่ต้องการรับสักนิดเพื่อแสดงความใจกว้างของตนเองแล้วก็จะไม่บังคับตนเองให้ขออภัยคนที่ไม่สมควรได้รับคำขออภัย หญิงสาวเพิ่งเคยพบคนที่ไม่ตอบโต้ตามขนบเช่นนี้เป็นครั้งแรก นางจึงอึ้งพูดไม่ออกไปชั่วขณะ เฉียวเวยยิ้มจางๆคนที่ทำผิดก็คือพวกเจ้าข้าเพียงสนองสิ่งที่ใครทำคืนให้คนนั้นแม่นางคิดว่าข้าผิดที่ใดเล่า คำพูดนี้ไร้จุดอ่อนในยุคปัจจุบันการฆาตกรรมอันมีมูลเหตุจากการหยามหมิ่นมารดาจะต้องโทษหนักแต่ในยุคโบราณการกระทำเช่นนี้กลับได้รับการสรรเสริญจากจักรพรรดิ มารดาของเฉียวเวยถูกข่มเหงนางไม่ข่มเหงคืนจึงจะถูกคนหัวเราะเยาะเข้าจริงๆดังนั้นในสายตาของทุกคนการที่นางจัดการฝังมามาจึงไม่มีสิ่งใดไม่เหมาะสมแม้แต่น้อยกลับกันยังทำให้คนสาแก่ใจ หญิงสาวย่อมรับรู้ถึงท่าทีของผู้คน นางสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งแล้วเอ่ยแช่มช้าก่อนหน้าข้าใช้คำพูดไม่ระวังข้าเป็นผู้ผิดเรื่องในวันนี้แม่นมคนสนิทของข้าหยาบคายตัวข้าขอขมาแม่นางจากใจจริง ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่รับ เจ้า เฉียวเวยหักตบแม่ข้าแล้วขอโทษคำเดียวก็จบเรื่องถ้าเช่นนั้นหลังจากนี้ผู้ใดก็วิ่งมาตบตีแม่ข้าแล้วเอ่ยขอโทษคำเดียวก็พอใช่หรือไม่ หญิงสาวหน้าแดงเจ้าสั่งสอนฝังมามาไปแล้วไม่ใช่หรือ เฉียวเวยพยักหน้าตอบใช่แล้ว ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องขอโทษแล้วคนทำชั่วย่อมได้ชั่วเรื่องในวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้แม่นางกลับดีๆข้าไม่ส่ง หญิงสาวหน้าเขียวก้าวขึ้นรถม้าไป ฝังมาก็ถูกคนแบกขึ้นรถไปด้วย เฉียวเวยมองแผ่นหลังที่เดินจากไปไกลของหญิงสาวในใจเกิดความรู้สึกเป็นอริอย่างไม่มีที่มาไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด โอ้ยพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนผู้นั้นเป็นใครยังจะกล้าชมดูเรื่องของนางอีกขอทานเฒ่าที่นั่งอยู่ข้างถนนคนหนึ่งดื่มเหล้าในน้ำเต้าพลางเอ่ยขึ้นมา หญิงคนหนึ่งถามว่าใครหรือตาเฒ่าหลี่เจ้ารู้จักหรือ ตาเฒ่าหลี่กระดกเหล้าคำหนึ่งแล้วตอบว่ารถม้าคันนั้นของนางสลักรูปซานชีเฉาหนึ่งเอาไว้นั่นเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลของจวนเอินปัว แล้วจวนเอินปัวคืออะไรเล่าหญิงสูงวัยถามต่อ แม้แต่จวนเอินปัวยังไม่รู้จักตาเฒ่าหลี่กลอกตาใส่จวนเอินปัวก็คือหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ทางวิชาแพทย์ของเมืองหลวงชื่อเสียงโด่งดังนักแม่นางน้อยคนนั้นหากข้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นบุตรีคนโตคนปัจจุบันของจวนเอินปัว หญิงสูงวัยหัวเราะตาเฒ่าหลี่แม้แต่เรื่องนี้เจ้าก็รู้ด้วยหรือเจ้าไปดูละครมาอีกแล้วใช่หรือไม่ ตาเฒ่าหลี่ถลึงตาใส่นางเจ้าสิไปดูละครมาตอนที่ข้าตระเวนทั่วเมืองหลวงเจ้ายังไม่เกิดออกมาจากท้องมารดาเจ้าเลย ชิชะตาเฒ่าหลี่นี่เจ้ากล้าย้อนข้าหรือหญิงนางนั้นทำท่าจะตีเขาแต่เมื่อเห็นเขาสกปรกปานนั้นจึงหดมือกลับไป ตาเฒ่าหลี่ยื่นมือออกมาให้ข้าสักอีแปดสิข้าจะเล่าให้เจ้าฟังต่อ ข้าขี้เกียจจะฟังเจ้าไม่อยากเล่าก็ไม่ต้องเล่าหญิงนางนั้นหิ้วตะกร้าเดินจากไป ตอนนั้นเองเหรียญทองแดงเหรียญหนึ่งก็ร่วงลงมาจากฟ้าหล่นลงไปในชามของตาเฒ่าหลี่อย่างตรงเพงไม่เบี้ยวไม่เฉ ตาเฒ่าหลี่รีบเงยหน้ามองด้านบนคือโรงน้ำชาแห่งหนึ่งมิรู้ว่าเงินของผู้ใดเพราะไม่เผยตัว